ธนาคารออมสินมอบของขวัญปีใหม่ให้กับลูกค้าธนาคารนะครับ ใครที่ผ่อนชำระดีมาตลอดนะครับ เขาจะมอบเงินให้รายละ หนึ่งพัน บาทโอนเข้าบัญชีให้กับท่านนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทุกคนนะครับ จะต้องเป็นคนที่เข้าเงื่อนไขเท่านั้นนะครับ มาดูรายละเอียดกันสำหรับของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากธนาคารออมสินนะครับ วินัยดีมีเงินสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการชำระดีนะครับ มอบให้รายละ หนึ่งพัน บาท คุณสมบัติที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ หนึ่งครับจะต้องเป็นลูกค้าสินเชื่อวงเงินกู้ไม่เกิน สองแสน บาทนะครับ สอง มีประวัติชำระหนี้ดีติดต่อกันไม่น้อยกว่า สาม ปี สาม ไม่เคยปรับโครงสร้างหนี้ ไม่มีประวัติการตัดหนี้ศูนย์นะครับ และก็ สี่ ครับ มีสถานะหนี้ปกติค้างชำระไม่เกิน สามสิบ วันนะครับ สำหรับใครที่เข้าเงื่อนไขทั้ง สี่ ข้อตามที่ผมบอกไปนะครับ อันดับแรกให้เข้าไปอัปเดตแอปพลิเคชัน MyMo ก่อนให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ หลังจากอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน MyMo ใครที่ได้รับสิทธิ์ผ่านเงื่อนไขทั้งหมด สี่ ข้อนะครับ มันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ ให้ท่านกดรับสิทธิ์นะครับ แต่ถ้าของใครเข้าไปแอป MyMo แล้วอัปเดตแล้วนะฮะ ไม่มีให้ท่านกดรับสิทธิ์แสดงว่าท่านไม่ผ่านเงื่อนไขนะครับ ให้ท่านกดรับสิทธิ์นะครับ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo เท่านั้นนะครับ สำหรับท่านใดที่ผ่านเงื่อนไขและกดรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอรับเงินได้เลยนะครับ ทางธนาคารก็จะโอนเงินให้ท่านภายในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เฉพาะผู้ที่มีบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นชื่อของตนเองนะครับ ยกเว้นบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์แล้วก็บัญชีร่วมนะครับ ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ที่ทางธนาคารออมสินมอบให้กับท่านนะครับ เพราะว่าท่านนั้นเป็นคนที่ผ่อนชำระดีนะครับ ถ้าท่านเข้าเงื่อนไขก็สามารถที่จะเข้าไปรับสิทธิ์ได้เลยนะครับ เขาเปิดให้ท่านไปกดรับสิทธิ์เนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ยินดีกับคนที่ได้รับด้วยนะครับ